ก๋วยเตี๋ยวเรือก็ให้มาสามซอง อันนี้เป็นลูกชิ้นที่ลูกชิ้นยักษ์คุณผู้ชมลูกชิ้นยักษ์ ก๋วยเตี๋ยวเรือหรือรถ สามซองร้อยเขาให้แม่มาสามซองในงาน ปากเบิร์นเปินพุง นี่คุณผู้ชม ปากเบิร์นเพลินพุง เออก๋วยเตี๋ยวเรือเขาก็ใช้ได้นะ รสชาติมันอร่อยดี อันนี้ที่มันไหม้เพราะว่าเขาย่าง ลูกชิ้นย่าง งานเขามีตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดถึงเจ็ดธันวาคมนะ เกตเวย์เอกมัย นั่ง บี ที เอส ไปก็ได้ลงไอ้ บี ที เอส เอกมัยอ่ะช่องสี่ถึงห้างเลย ชั้น เอ็ม อยู่ตรงข้ามวัดธาตุทองนั่งรถเมล์ไปก็ได้หรือจะนั่งแท็กซี่ก็ได้ขับรถไปเองก็ได้ กินแบบ เป็น จี พี เอส อะ เกตเวย์เอกมัย ลุงที่เจ้านี้อร่อย ลูกชิ้นอร่อยมาก อืมอืม เอ้ยเอ้ยแบบยาสีฟันซุปเปอร์ด็อกใช้ดีเลย เขาขายหลอดละหกร้อยนะ ของหมอสุนิน ประตูน้ำวันนี้ฝนไม่ตก แต่กล้องดวงซวย รถคว่ำ ยางระเบิด ยางมอเตอร์ไซค์ระเบิด หูชิ้นเลย ที่มันไหม้เพราะเขาย่าง ย่างให้มันร้อนๆไหม้ไม่แบบเขาแบบเอาเกรียมๆเจ้านี้ลูกชิ้นชาอร่อยลูกชิ้นยักษ์ หายถูกเลย ก๋วยเตี๋ยวเรือ เรือรถ เขาขายอยู่ในงานเนี่ยเกตเมเอกมัย เกตเกตเวเอกมัย คุณเพชรพันปีโอ๊ตให้ลอตเตอรี่แม่มา สามสิบใบ คุณโอ๊ตบอกแม่ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวเราไปรับเงินด้วยกันนะคะ สาธุ <laughs> จะได้ไปซื้อที่ดิน ปลูกบ้านไม่อยู่ตอนแก่ อร่อยมาก ก๋วยเตี๋ยวเรือเรือรสนะ เขาขายสามกล่องร้อย รสชาติใช้ได้ แล้วก็ ลูกชิ้นเจ้าเนี่ยอร่อยมากขายอยู่ในงานเนี่ยปากเบิร์นเพลินพุงอ่ะ สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม มีของอร่อยเยอะ อืม ก๋วยเตี๋ยวเรือเลิศแล้วเป็นซองซองสามซองร้อย อืม ยางระเบิด เจ็บตรงไหนไม่รู้มันไม่ได้ให้ดู ดวงมันซวย ซื้อที่ดินไงยังไม่ได้ซื้อเลยไม่มีตังค์ ถูกรางวัลที่หนึ่งก็เอาไปซื้อที่ดิน แล้วก็ปลูกบ้านอยู่ แม่ไม่ชอบบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านอย่างเงี้ยไม่ชอบ มันต้องไปผ่านรอปภอะไรวุ่นวาย ชอบแบบ บ้านอยู่ใน หน้าถนนใหญ่เลยแล้วก็บ้านก็ ขับรถเข้าบ้านเลยมีรั้วอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยจะออกก็ออกเลยไม่ต้องไปผ่านบ้านใครอะไรอย่างเงี้ย ไม่ชอบสุงสิงกับใครเป็นคนไม่ชอบสุงสิงกับคน มันเรื่องมากมันเรื่องเยอะ ก็มาตักก่อนกนกสุวรรณบุตร ไปซื้อที่ไว้ที่ปทุมสิบห้าไร่ แต่สร้างโรงงานบ้านเบิ้ลอยู่ที่นั่นหมดเลย เดี๋ยวเดือนมีนาเขาก็ได้อยู่แล้วตอนนี้จะใกล้จะเสร็จแล้ว เดือนมีนาก็อยู่ได้แล้ว เป็นโรงงานผลิตเองเลย แม่ตาก็สร้างโรงงานผลิตเองเลย ตักกรกนกสุวรรณบุตร เขาเป็นเจ้าแม่ เป็นเจ้าหญิงแห่งวงการอาหารเสริม คนแรกของประเทศไทยนั้นนางทำมาสิบกว่าสิบห้าปีแล้วนะ คนอื่นมาทีหลังมากอบนาง และตัวแทนจำหน่ายแม่ตั๊กเก่งๆทั้งนั้น เป็นผู้หญิงสวยเซ็กซี่ตัวแทนจำหน่ายก็ สวยเก่งเซ็กซี่ แม่ตั๊กบอกว่าเดี๋ยวจะไลฟ์ไลฟ์สดถึงวันที่หนึ่งธันวาแล้วก็จะไปผ่าตัด แม่ตั๊ก แกนจินดาโชติ จำบ่ได้ จำบ่ได้ครับ โอ้ยลูกชิ้นใหญ่มากแก ที่ไหม้นี่เพราะมันย่างฉันให้มันย่างแล้วฉันก็ไปไลฟ์สดเนี่ยแล้วมัน คนขายมันน่ารักมันวิ่งมาให้ ลูกชิ้นเจ้านี้อร่อยมาก เดี๋ยวไว้ ตอนที่ เดือนหน้า แม่จะจะให้ยาย่าซื้อให้แล้วโอนเงินไปให้เขาแล้วให้เขาจ้างวินให้แม่เพราะมันลูกชิ้นมันอร่อย